สวัสดีครับผมผู้ใหญ่กังสดาลพรหมเสนครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยขึมหมู่ที่3ตำบลน้ำเลาอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ ครับในส่วนของบ้านห้วยขึมหมู่ที่3เองนะครับก็มีป่าชุมชนนะครับที่อยู่ในการดูแลนะครับจำนวนทั้งหมด378ไร่นะครับซึ่ง ก็มีพันไม้นะครับนานาชนิดรวมถึงสัตว์ป่านะครับซึ่งก็เป็นแหล่งอาหารนะครับของ คนในชุมชนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ แหล่งอาหารพวกเห็ดครับหน่อไม้นะครับมดแดงอะไรต่างๆนะครับ ที่มีหลากหลายนะครับในแต่ของ ฤดูนะครับฤดูกาลนะครับป่าชุมชนบ้านห้วยขึมหมู่ที่3นะครับเรา ก็ประสบปัญหาในเรื่องของหมอกควันและไฟป่านะครับในปีที่ผ่านมานะครับเราประสบปัญหาเรื่องไฟป่านะครับซึ่งไฟป่าเองนะครับมาจากป่าบริเวณรอบข้างนะครับที่เป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับไม่มีการดูแลรักษาทำให้ไฟนะครับลามเข้ามาในเขตพื้นที่ป่าชุมชนของเรานะครับแล้วก็ผลกระทบที่ตามมาก็คือคนในชุมชนของเราเองนะครับก็จะเป็นผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งมีผู้สูงอายุมากถึง150กว่ารายนะครับแล้วก็มีเด็กนะครับเด็กนักเรียนนะครับเด็กเล็กนะครับที่มีจำนวนค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับที่ได้รับผลกระทบจากหมอกควันนะครับที่เกิดจากการเผาป่านะครับในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจนะครับมีการไอนะครับรวมถึง อาการที่แสบตาตาแดงนะครับซึ่งทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของเรานะครับก็ได้ช่วยนะครับในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับแล้วก็ให้ความรู้นะครับให้กับชาวบ้านในเรื่องของการใส่แมสป้องกันนะครับ แล้วก็แนวทางการแก้ไขนะครับของพื้นที่ป่าชุมชนบ้านห้วยขึมหมู่ที่3ของเรานะครับในปีที่ผ่านมานะครับเราได้มีการ จัดทำนะครับแนวกันไฟนะครับที่มีความยาวมากกว่า4 กิโลเมตรนะครับมีการจัดทำเสวียนนะครับเพื่อเก็บเศษใบไม้นะครับเศษกิ่งไม้แห้งนะครับเอามารวมเป็นกองในเสวียนนะครับเพื่อลดในเรื่องของเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็มีการทำในเรื่องของฝายนะครับ ชะลอความชุ่มชื้นนะครับไว้ในพื้นที่ป่าชุมชนของเรานะครับมากกว่า10 จุดนะครับเพื่อ สร้างความชุ่มชื้นให้กับป่านะครับลดในเรื่องของการ ถูกไฟป่านะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นการช่วยนะครับในการ ให้กับ ป่าชุมชนนะครับได้ฟื้นขึ้นมาเร็วนะครับและก็มาตรการที่เราทำต่อเนื่องมาทุกปีนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งด่านนะครับการคัดกรองบุคคลนะครับเข้ามาในพื้นที่ป่าชุมชนของเรานะครับก็จะมีการลาดตระเวนนะครับ ในทุกอาทิตย์นะครับเราก็จะมีเจ้าที่นะครับมีคณะกรรมการนะครับรวมถึง พี่น้องนะครับชลบนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับมาช่วยนะครับในการตั้งด่านแล้วก็ตั้งเวรยามต่างๆนะครับเพื่อคัดกรองบุคคลเข้าป่านะครับก็ในปีที่จะถึงนี้นะครับก็ขอ ให้ทุกคนนะครับเนาะช่วยกันนะครับ รณรงค์นะครับในเรื่องของการป้องกันนะครับการเผาป่านะครับเพื่อลดปัญหาในเรื่องของหมอกควันและไฟป่านะครับการช่วยกันรณรงค์นะครับการใช้สื่อนะครับรวมถึงการ ประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการผ่านการประชุมประจำเดือนนะครับต่างๆนะครับเราก็อาจจะทำการรณรงค์อย่างนี้ไปตลอดไปนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับให้ทุกคนนะครับมีจิตสำนึกที่ดีในการช่วยเหลือแล้วก็ในการป้องกันนะครับปัญหาไฟป่านะครับที่เกิดจากเงื้อมือมนุษย์ของเรานะครับก็ต้องขอฝากให้ทุกคนนะครับจงช่วยกันนะครับเพื่อรักษาทรัพยากร ธรรมชาตินะครับเนาะป่าไม้ต้นไม้ของเรานะครับที่เป็นแหล่งอาหารนะครับเป็นแหล่งออกซิเจนนะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะครับให้กับบ้านเรานะครับไว้ตลอดไปนะครับต้องขอบคุณมากครับ